สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำหลอดไฟนะครับ หลอดไฟแบบ smart นะครับ สามารถควบคุมได้จากแอปบนมือถือได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหลอดแบบ RGB นะครับ แบบหรี่แสงได้ด้วยนะครับ โอ้โห ดูกล่องก็สีสันสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้มือถือใช้แท็บเล็ตใช้ iPhone ใช้ iPad ควบคุมกันนะครับ นี่นะครับ แกะมาในกล่องนะครับ หน้าตาหลอดไฟก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ดูเหมือนหลอดไฟธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ นี่ครับ เป็นขั้วเกลียวนะครับเขาเรียกว่าขั้วเกลียวแบบ E27 นะครับ เดี๋ยวเราไปลงแอปกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับ ด้านข้างกล่องนะเขาบอกว่าดาวน์โหลดแอปนะครับ ยิงบาร์โค้ด QR code ตรงนี้แล้วก็ไปโหลดแอปได้เลยนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองใช้นะครับ iOS นะครับ มี iPad อยู่นะ นี่ยิงบาร์โค้ดไปเลยนะครับ ให้ตรงตำแหน่งนะครับ นี่เร็วมากนะครับ นี่นะครับ ก็จะไปยัง URL link ตัวนี้นะครับ Open Browser นะครับ เปิดไปเลยนะครับ ไปดาวน์โหลด ขออนุญาตเอากล่องออกก่อน นี่นะครับ จะเจอแอป สัญลักษณ์เป็นรูป iHITEK นะครับ เลือกดาวน์โหลดเลยครับ นี่เปิดนะครับ ก็จะพาไปยังลิงก์บน App Store นะครับ ถ้าเป็น Android ก็ไปที่ Google Play Store นะครับ นี่เราก็ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็จะเปิดหน้ามานะครับ เปิดหน้าตามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ iHITEK ลงชื่อลงทะเบียนอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ นี่จะมีด้านบนนะครับ ด้านบนจะเขียนว่าลงทะเบียนนะครับ แล้วก็อันล่างนะครับ เข้าสู่ระบบบัญชีที่มีอยู่ ถ้าเคยสมัครไว้แล้วนะครับ ก็เข้าสู่บัญชีที่มีอยู่ ถ้ายังไม่เคยสมัครก็เข้าไปลงทะเบียนก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องกดตกลงนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนครับ ใส่อีเมลนะครับ ใช้ Google ของเราก็ได้นะครับ อีเมลอื่นๆก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อลงทะเบียนแล้วก็มาหน้านี้นะครับ สามารถตั้งชื่อเล่นอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ รูปโปรไฟล์ก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เปลี่ยนชื่อเล่นนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านอะไรได้หมดเลยนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ เราจะเพิ่มเราจะทำให้แอปนะครับแท็บเล็ตหรือมือถือของเราควบคุมหลอดไฟได้ยังไงก็ไปตรงนี้ครับ แตะไปที่บวกนะครับ เราก็จะเห็นว่าให้เราเลือกอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเพิ่มหลอดไฟนะครับ smart ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ไฟ Wi-Fi นะครับ เลือกเลยครับ นี่นะครับ หน้าจอก็จะบอกเลยนะครับ ให้เราทำการเปิดหลอดไฟนะครับ แล้วก็จนเห็นสถานะของหลอดไฟกระพริบเร็วๆนะครับ นี่หลอดไฟกระพริบเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ เอาโคมไฟมาต่อให้ดูนะครับ นี่โคมไฟนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กอย่าเพิ่งเปิดสวิตช์นะ เสียบปลั๊กเฉยๆ จากนั้นนะครับ ก็เอา หลอดไฟนะครับ หลอดไฟ ออกมาจากกล่องนะครับ ใส่ไปในโคมนะครับ หมุนเลย นี่ยังไม่เปิดสวิตช์นะครับ จากนั้นนะครับ ทำการเปิดสวิตช์ไฟครับ หลอดที่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนี่ครับจะมีการกระพริบเร็วๆอย่างนี้นะครับ ให้เรายืนยันแสดงสถานะการกระพริบเร็วนะครับเขาบอกว่าหากไฟกระพริบอยู่แล้วนะครับ ให้กดยืนยันสถานะการกระพริบเร็วได้เลยนี่นะครับหลอดไฟกระพริบแบบเร็วๆเลือก จากนั้นนะครับขั้นตอนนี้สำคัญมาก ป้อนรหัส Wi-Fi เนี่ย ทำงานบน 2 ย่านความถี่ก็คือ 2.4 จิกกับ 5 จิกนะครับ อุปกรณ์เนี้ยรองรับ บนย่านความถี่ 2.4 จิกเท่านั้นนะครับ เลือกให้ตรงด้วยนะครับ ทีนี้ก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ที่บ้านเลยนะครับ ซึ่งแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับเชื่อมต่อ นี่ครับหลอดไฟหยุดกระพริบแล้วนะครับ ตอนนี้ กำลังเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายที่บ้านเราอยู่นะครับ นี่ครับพอพบอุปกรณ์นะครับเขาจะตั้งชื่อให้อัตโนมัติเลยนะครับ RGBW นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนหลอดไฟอันนี้เป็น ภาษาไทยก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไฟ 1 นะครับ บันทึก นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นหลอดไฟนะครับ เลือกเสร็จสมบูรณ์ได้เลย จากนั้นนะครับเราสามารถ control หลอดไฟนะครับ บังคับหลอดไฟอันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวดูให้ดีนะครับ ผมแตะที่หน้าจอนะครับ หลอดไฟก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นเลย นี่นะครับ ความสว่างนะครับ นี่ก็จะ drop ลงตามที่ต้องการเลยนะครับ ทีนี้ไปที่ระบบสีตรงนี้ครับ ก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับ ดูนะครับ สีแดง สีเขียวเหลืองเห็นไหมครับ สีน้ำเงิน สีออกม่วงๆนะครับ ปรับ ความสว่างความเข้มต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ เลือกโหมดต่างๆได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ โหมดกลางคืนนะครับ Night Mode ไฟก็จะเป็น ไฟที่ จัดแสงอะไรมาเรียบร้อยนะครับ ว่าเหมาะกับการใช้งานในเวลากลางคืนนะครับ ตรงนี้ read นะครับ reading เหมาะกับการอย่างเช่น อ่านหนังสือหรือทำงานนะครับ นี่ read เนี่ย working ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ soft นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟอีกชนิดหนึ่งนะครับ นะครับ Colorful ตัวนี้ก็จะสลับสีนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่แดงเขียว เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เขาตั้งโปรแกรมไว้แล้ว อันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับ การจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆ เนี่ยกินข้าวไปฟังเพลงไปเพลินๆนะครับ หลอดไฟเปลี่ยนสีได้อัตโนมัตินะครับ นี่ หรือนะครับจะเอาหลอดไฟขาวอย่างนี้ครับ ปรับหรือนะครับจะเอาหลอดไฟขาวอย่างนี้ครับ ปรับ แสงสี ปรับแสงสี นี่นะครับ หลอดไฟอันนี้คือดวงที่1การจัดการดวงที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อแค่นั้นเองนะครับ ง่ายมาก หลอดไฟ Smart LED ของ HITEK ตัวนี้นะครับ สามารถควบคุมไฟได้จากทุกที่ทั่วโลกเลยนะครับ ขอให้เครื่องที่ควบคุมที่ลงแอปไว้มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ หลอดไฟตัวนี้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับ ที่บ้านเราต้องไม่ถอดปลั๊กนะครับ ก็คือเราเปิดใช้งาน ไว้ทั้งระบบ Wi-Fi เครือข่ายที่บ้าน แล้วก็หลอดไฟนะครับ แล้วเราก็สามารถสั่งงานผ่านแอปอย่างนี้ได้เลย นะครับ หลายคนเนี่ยตกม้าตายนะครับ ตั้งอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย พอออกจากบ้านปั๊บ ปิด Wi-Fi ที่บ้าน ถอดปลั๊กไฟเรียบร้อยครับ อย่างนี้ยังไงก็สั่งไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่ พยายามลองเชื่อมต่ออุปกรณ์หลอดไฟ Wi-Fi แล้วต่อไม่ได้นะครับ ดูนะครับ ต่อไม่ได้เพราะว่าหลอดไม่กระพริบตามที่หน้าจอตรงนี้บอกนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดหลอดไฟกระพริบไวๆนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการ อยู่ในโหมดของการจับคู่กับ Wi-Fi นะครับ แต่ถ้าเกิดหลอดไฟติดนิ่งอย่างนี้ยังไงก็จับคู่ไม่ได้นะครับ มันอยู่คนละโหมดกัน ทีนี้วิธีการแก้ยังไงมาดูกันนะครับ นี่ ตรงนี้ผมใส่โคมไฟไว้นะครับ เขาบอกว่าตามหน้าจอนะครับ บอกว่าให้เปิดปิดนะครับ 3 ครั้งนะครับ เพื่อให้หลอดไฟเข้าสู่สถานะ กระพริบรวดเร็วนะครับ ปิดนะครับ เปิด 1 ครั้งนะครับ ปิด เปิดครั้งที่2นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เปิดครั้งที่3นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ หลอดไฟเข้าสู่สถานะการจับคู่แล้ว ทีนี้เราก็ยืนยันที่หน้าจอครับ ยืนยันไฟแสดงสถานะกระพริบเร็ว อย่างนี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้ขั้นตอนสำคัญนะครับ อย่างที่บอกอย่าหลุดนะครับ ตรงนี้ ใส่ ให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi บนย่าน 2.4 จิกเท่านั้นนะครับ บ้านใครมีความถี่เดียว 2.4 จิกอย่างเดียวก็จบนะครับ ส่วนบางบ้านเนี่ยบางสถานที่ออฟฟิศหรือว่า บางที่ทำงานนะครับ ก็จะมี ความถี่ 2 ความถี่ออกอากาศนะครับ 2.4 จิกแล้วก็ 5 จิกให้เลือกไว้ที่ 2.4 จิกนะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปก็ปกติแล้วนะครับ รอจนครบ 100% แล้วก็ตั้งชื่อแล้วก็สามารถสั่งงานได้จากทุกที่ทั่วโลกนะครับ นี่ครับ ครบ 100% แล้วเราก็สามารถตั้งชื่ออะไรต่างๆได้เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น LED หรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษตัวเลขได้หมดเลยนะครับ ตั้งเป็น LED 1 เรียบร้อยครับ เสร็จสมบูรณ์ก็ ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ